ก็มาพบกับผมนะครับ S จาก พี วัน Car Audio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ แอมป์ Android นะครับของยี่ห้อ DZ นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ แกะกล่องดูนะครับว่าอ่าตัวแอมป์จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ ตัวนี้นะครับอ่าตัวแอมป์นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อแกะกล่องมาดูนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในชุดของอ่า Pre out นะครับ สามชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาการช่องเสียบสายไฟนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเสียบจากสายตัวรถมานะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เสียบกับตัวเครื่องเล่นนะครับ เดิมๆของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่แปดสิบอ่าห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบ วัตต์นะครับอ่ะอันนี้จะเป็นชุดปลั๊กนะครับของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองนะครับว่าการใช้หรือลักษณะการเราเสียบยังไงนะครับ แล้วก็จะออกที่รูไหนนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ต่อ power amp นะครับ ไม่ต้องเสียบสาย อาร์ ซี เอ ตรงนี้นะครับ ก็ต่อลำโพงโดยตรงได้เลยนะครับ ก็จะเป็นลำโพงต่อลำโพงแบบเดิมๆได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องผ่านสายตัว อาร์ ซี เอ นะครับเดี๋ยวเราไปทดลองการรีวิวนะครับ ว่าเสียบจอ Android แล้วนะครับ เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามมาเลยครับ โอเคครับ นี่ก็มาอยู่กับตัวเครื่องจอ Android แล้วครับ แล้วก็เป็นตัว Power Amp นะครับ ของจอ Android นะครับ ลักษณะการเสียบนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสายเดิมของเขานะครับ ที่แถมมากับกล่องนะครับ เราก็พ่วงตัวนี้นะครับ เข้ามากับตัวจอ Android แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายของสายเดิมของรถนะครับที่มันเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เราก็มาเสียบตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Car Connection นะครับอ่าส่วนด้านนี้นะครับ จะเขียนว่า Big Screen นะครับ แล้วแล้วเสร็จแล้วนะครับ แค่เสียบเฉยๆนะครับ ก็แบบนี้นะฮะเดี๋ยวนี้เราก็จะต่อกับลำโพงหนึ่งดอกนะครับ เพื่อจะวัดเสียงแล้วก็ฟังเสียงดูนะครับ ว่าภาคขยายของตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาขนาดไหนนะครับ จากเดิมๆนะครับเขาจะจากโรงงานมานะครับ จะเป็น ห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณ แปดสิบ วัตต์ได้นะครับ วิธีติดตั้งนะครับก็ง่ายนะครับ ก็เสียบแค่สายอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ แล้ว ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เวลาเราเร่งเสียงนะครับ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับของเลเวลนะครับ ก็ไม่ไม่ต้องเร่งมากนะครับ ก็จะได้เสียงที่ไม่พร่านะครับ แล้วก็ในส่วนของความชัดของเสียงก็จะคมชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้หน้าจอต่างๆนะครับ ของลูกค้าอาจจะมีเดซิเบลหรือ ดี เอส พี แล้วก็ปรับเพิ่มได้นะครับ โอเคครับ เมื่อผมเปิดจอ Android ออกมานะครับ ตอนนี้ผมทำการเปิดเพลงอยู่นะครับ ทีนี้เรามาโหลดแอปตัวหนึ่งนะครับ ก็ ก็ไปหาใน Google Play Store นะครับ ก็จะเป็น แอปเกี่ยวกับวัดเดซิเบลนะครับ ก็โหลดลองโหลดมาใช้ดูนะครับสำหรับผมนะครับ จะเป็นเครื่องวัดตัวนี้นะครับ แอปตัวแรกนี้นะครับ ผมจะใช้ในการวัดเดซิเบลตัวแอมป์ Android ตัวนี้นะครับ ว่าได้ประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะฮะก็ทำการเปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวเข้าแอปในมือถือก่อนนะฮะ ก็วัดเดซิเบลนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ เริ่มที่จะเร่งเสียงนะครับ ดูดูตรงแอปนะครับ นี่นะครับ กดเริ่มนะครับ แอปตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ อ่าห้าสิบกว่า ไม่เกินเจ็ดแปดสิบนะครับ เราก็ทำการเร่งนะครับ
จังซี่อย่าเฝ้าตีเฝ้าไล่
นี่นะฮะ เดซิเบลจะเริ่มเป็นเก้าสิบแล้วครับ
ที่เศร้าเราให้แต่ใจ ก็แค่จริงใจและหากันก็พอ เปิดใจให้ขี้เราแน่เปิดใจให้ขี้เราแน่ ถ้ารักอยู่แย่แต่หาแค่ได้อายเปิดใจให้ขี้เราแน่เปิดใจให้ขี้เรา
นี่นะฮะก็ ตัวนี้นะครับก็สามารถวัดเดซิเบลได้นะครับว่าเดซิเบลจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับจากลำโพงตัวเดิมเดิมนะครับของที่เราต่อจากสายลำโพงเดิมนะครับเพราะว่าตัวแอมป์ตัวนี้นะครับจะเป็นภาคขยายนะครับจากวัตต์ของเครื่องเล่นนะครับห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้อาจจะเป็น จากวัตต์ของเครื่องเล่นนะครับเดิมๆโรงงานมานะครับห้าสิบวัตต์คูณสี่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ที่แปดสิบวัตต์คูณสี่นะครับก็เพิ่มมาอีกอ่าสามสิบวัตต์ต่อหนึ่ง channel นะครับก็สามารถต่อกับพวก power amp นะครับหรือมี sub box นะครับก็นำมาต่อได้นะครับหรือลำโพงโดยตรงนะครับก็ต่อได้นะครับจะได้เพิ่มอ่า จะได้เพิ่มคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ความดังของเสียงนะครับ จะได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าวัตต์ตัวนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นจากตัวเครื่องเล่นเดิมเยอะมากๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องติด power amp เสริมเลยก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ พี วัน ทุกสาขานะครับหรือจะติดต่อที่ พี วัน สาขาเชียงใหม่นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับแล้วเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ก่อนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับสำหรับลิงก์การสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
แล้ว